งถือดอกไม้พื้นบ้านช่อเล็กๆ เดินมาหาแก้วที่กำลังนั่งทอผ้าใต้ถุนบ้าน เขาพยายามยิ้มทั้งที่ในใจประหม่า แก้วเงยหน้ามอง แล้วก้มลงทำงานต่อ ราวกับไม่สนใจอะไรเก่งเลย
แก้ว นี่ดอกไม้ที่ข้าเก็บมาให้เอง ดูสิ มันสวยมากเลยนะ ข้าเห็นมันสวยเหมาะกับเอง ข้าเลยเก็บมาฝากให้เอง เผื่อเจ้าจะชอบมัน
ขอบใจนะพี่
อืม
แต่ฉันบอกพี่แล้วไง ว่าฉันไม่คิดอะไรกับพี่เลยนะ พี่อย่าทำให้ฉันลำบากใจเลย
แก้ว เองก็รู้ว่าข้ารักเองแค่ไหน แล้วถ้าข้าจะพิสูจน์ให้เองเห็นล่ะว่าไอ้เก่งคนนี้ก็รักจริง
พี่ก็รู้ ชายในหมู่บ้านเราก็ตามจีบฉันก็เยอะ แต่ฉันไม่เคยสนใจเลย เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาเสียเวลากับฉันเลย
หลายวันต่อมาเก่งยังคงตามจีบแก้ว ทั้งเอาของมาฝาก ทั้งช่วยงานบ้าน แต่แก้วก็ยังปฏิเสธความรักที่เก่งมีให้ทุกครั้ง จนเพื่อนบ้านเริ่มนินทา เก่งเริ่มรู้สึกอับอายและโกรธแค้น
ในเมื่อข้าก็มาพูดดีๆกับเองแล้ว แต่เองปฏิเสธความรักของข้าที่มีให้ ถ้าเองไม่ชอบดีๆ ก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายกันแล้วกัน